สวัสดีจ้ะพี่น้อง อยู่โรงเรียนคือเก่าล่ะจ้า มาเบิง พาพี่น้องมาเบิงแปลงผักคุณครูเด้อจ้า ผักคุณครูเพิ่นปลูกจ้า อันนี้ต้นบักกูดจ้า เป็นหน่วยล่ะจ้ะพี่น้อง ต้นบักกูดเป็นหน่วยแล้ว ครูเพิ่นปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ครูเพิ่นปลูกใส่กระถางไว้ ก็มีผักบุ้งพร้อม อันนี้ก็บักนาวเด้อจ้า บักนาว บักกูด บักกูด บ่แม่นบักนาว บักกูดจ้า ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดจ้า ครูเพิ่นปลูกไว้ พุ้นนะพี่น้อง ยาวเลยจ้า ครูเพิ่นปลูกไว้เนาะจ้า พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน พาพี่น้องชมสวนแปลงผักคุณครูเนาะจ้ะ อันนี้ก็ตะไคร้จ้า ครูเพิ่นก็ปลูกไว้ ตะไคร้งามงามคักจ้า สิพามาเบิ่ง เด็กน้อยก็พากันแล่นเล่น นี่จ้า ตะไคร้งามๆ อันนี้ต้นบักฮุ่งเด้อจ้าพี่น้อง ต้นบักฮุ่ง บักฮุ่งเป็นหน่วยละจ้า อยู่โรงเรียนจ้าพี่น้อง นี่ก็ตะไคร้จ้า มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้า อีกต้นหนึ่งก็กำลังเป็นหน่วยจ้า สามหน่วย สองต้นบ่ทันได้เกิด บ่ทันได้ใหญ่เด้อจ้า นี่จ้า ทางนี้ครูเพิ่นก็ปลูกผักไว้จ้า มีฮอดต้นบักพร้าวเด้อจ้า ต้นบักพร้าวก็มีสองต้น อันนี้ต้นอ้อยจ้า ต้นอ้อย ต้นอ้อย หลายกระถางเลยจ้ะต้นอ้อย นี่จ้า นี่จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ จ้า